เอ้าพี่น้องมื้อนี้ลุงพวนพาแซ่บบ้านสวนคือเก่า เฮ็ดหยังกินแลงว่าติ ต้มปลาครับต้มปลาค่อป่นว่าซั่น ต้มป่นเด้อมื้อนี้ต้มป่นเด้อนี่ ต้มป่นผักก็มีล่ะเบิ่งปลากันน่ะ โอ้นี่เด้ปลาเฮ็ดตุงงอยู่นี่เด้ต้มป่นครับพี่นี่ ต้มป่นครับมื้อนี้ต้มป่นอ่ะมามาอุ้ยผัก นี่ล่ะ ผักอิหยังล่ะผัก ขะจองผักไผ่ผักขะจองเนาะ มามา ต้มป่นแล้ว สุกแล้วเฮ็ดแล้วสิเอื้อนอีกเที่ยนึงพี่น้อง ลุงพวนพาแซ่บ บ้านสวน เอาพี่น้อง ตอนนี้เขาอยู่ วิธีการคั่วพริกอยู่ กำลังคั่วพริก คั่วพริกตำป่นปลาค่อเนาะ ปลาค่อก็นอนขดจังงางอยู่นี่นี่แหละครับต้มน้ำปลาแดกปุ๊กๆไว้แล้วนี่ โอ้ไฟแห้งไฟแห้งถอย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  ไฟแห้งโพดโอ้ย มันจะไหม้ควันสุกตัวนี้ โอ้ยไฟสวนลุงพวนมันคือโพดเนี่ย ไฟสวนลุงพวนปลาเครือเนาะเอ้า พริกหยังแน่บุ ทั้งพริกสดพริกแห้งทั้งใบบักกรูดอ้าว บ่แซ่บจะไปใส่หลอดมื้อนี้มา มามาพี่น้อง อืม โอ้ย จะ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  จะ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  เปื่อยคักแล้วล่ะนั่น อ่ะพี่น้องบัดนี้ไหม ดำเนินการต่อ พริก พริกก็เป็น ใส่พริกขั่วก่อนนี่ เอาก่อน เอาก่อนพริก พริกดิบพริกสดเอาออกก่อนพี่น้องมันสิเผ็ดเกินใจยำกลับเอา จวดมาจวดจ้าจวดจ้ามา ตามเด้ นี่ปลา ปลาปลาเกลือเรา เราแกะเรียบร้อยแล้ว อันนี้หัวกับใส่เอาไว้ ใส่เกี๊ยม มึก น้ำต้มปลาแดกปุ๊บปุ๊บ เตรียมปรุง น้ำปลา ปลาชูรสเตรียม เห็ดขอนขาวนี่แหละบ่ธรรมดาพี่น้อง มา ปลาคอครับปลาคอ บึ้ม บึ้มลงไปครับ ตำ มันแซ่บครับพี่น้อง กดหอมย่างปลาแดกปลาแดกตอนใหญ่ปลาเกลือกำลังย่างปลาแดกตอนใหญ่อยู่ ประมาณนี้แหละครับตำแหลกหลายก็บ่บ่ปานใดดอกอย่าตำแหลกหลาย อันนี้ต้ม ปุ๊บปุ๊บ มา ใส่ก่อนเลยพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยวดูกัน โอ้ยังแขนอยู่ยังแขนอยู่ โอ้ใส่เบิดอือ มันพอดีเลยพี่น้องบัดนี้เอ้ย หนวดหนวดจังไง ขาดบ่ได้ โอ้โอเค นี่ เดี๋ยวชิมมันก่อนเด้อ ชิมมันก่อน ใส่ถั่วนี่จังมาก่อน มาบาน เอ้ยพี่น้องเอ้ย คักแล้วบานคักแล้วมาเบิ่งอันนี้ อันนี้ เห็ดขอนขาว สิคุยกินกับตอน ทำทาเป็นผักเนาะพี่น้องเนาะตัวนี้ทำทาเป็นผักคุยกินกับป่นนี่ เอ้ยเหลืองเว้ย ลวกผักตำนินเด้อพี่น้องผักตำนินหรือผักตำลึงนั่นแหละ ยอดตำลึง มาเบิ่งอันนี้อีกมาเบิ่งอันนี้ไปเบิ่งไปเบิ่งมาเบิ่ง กระถินผักกระเสกเนาะ ผักแพรวใบผักแพรว ผักเขียเหลืองเขีย ดิบอ่า ผักผักไผ่ ผักไผ่ใหญ่แต่ต้นน้อยครับคักได้กินกับป่นสุดยอดมามื้อนี้มา อ่ะ เข้าสู่การกินหาผักเขาได้แล้วปลาเขือมา หัวปลาพอใหญ่ ต้มป่นแซ่บคักมื้อนี้อ้าวลุงพวนพาแซ่บมามาพี่น้องมา โอ้ยหน้าตา เห็ดขอนขาว อื้อหือ แซ่บพี่น้องเอ้ยมา มาที่นี่ ป่นปลาค่อ โอ้ยผักผักผักพี่น้องเอ้ยผัก ผักผัก ไป ใส่เข้าไปใส่เข้าไปเข้าไปใส่เข้าไป ใส่เข้าไป คุย คุย ให้กระเป๋าตรงเลนนี่แหละพี่น้อง มา ป่นปลาค่อ ให้ของเขา ผักตำนิ่ง ปลาค่อป่นแซ่บอีพี่น้อง เห็ดขอนขาว
หมกปลาแดกสุกแล้ว
เกลือเอาปลาแดก
สุกแล้วสุกแล้ว
หมกปลาแดก ปลานิ่นมาคักแล้วเอามาเจ๊กัน
ปลาแดกต้อง อยู่บ้านสวนไปจั่งซี้ล่ะหาแต่แนวแซ่บๆ
นี่พี่น้องเบิ่ง
ผู้ลงคลิปก็รออยู่ดอกแต่ผู้เมียติ
เบิ่งเบิ่งพี่น้องเบิ่ง
ปันกระสอบ
เอาพริกหน่วยใส่เข้าไป โอ้ หวังจำเล็บเลยครับพี่น้อง
ลุงพวนบ่กินเอ็มร้อยนำบ่ คันบ่กินอันนี้นอนบ่แซ่บเด้นอนบ่หลับเด้
ตะไคร้ ใส่ปลาควาเพียง อื้อหือ สุดยอดพี่น้องมันมา มากินน้ำกัน ครับ คักแล้วคักแล้วมันคักแล้ว นี่ วางลงไป เห็ดขอนขาว โอ้กำแห้งกำแห้งแซ่บกำแห้ง ปลาแดก ทอดเอ้ยคุยกันนะพี่น้อง
ปลาแดกหมก
นี่ปลาแดกมกโอ้ยหมกไป
หมกไฟ ปิ้งไฟปิ้งไฟ
อ๋อคุยเดี๋ยวกันนอน โอ้ยเขาหาข้าววะเนี่ย เดี๋ยวกันเนอะหมู่บ้านจังไงพี่น้อง มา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 